ทักทายสบายดียามแลงทุกคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกับ Lux บ้านนาคือเก่าจ้า มื้อนี้สิพาทุกคนไปเอางัวมาเข้าคอกเนาะทุกคน ปล่อยมากินหญ้าจักหน่อยเนาะ เพราะว่าบ่อนปล่อยไว้มันหญ้าบ่ค่อยมีกินทุกมื้อทุกมื้อ ก็เลย มาเอาแตะเว็นแน่ เอามาเว้นบ่ ก็บ่เว้นแล้วเนาะ สี่โมงครึ่งแล้วเด้ ถ้าเมื่อได้มีเวียกก็สิค่ำก็ดี ตอนนี้กำลังพาทุกคนย่าง แต่ละมื้อคือเป็นมื้อหาแต่เฮ็ดหากบ่ได้ค้าได้ขาย หมู่ผู้หาเป็นหามานแล้วได้เฮ็ดขายคุมื้อทุกคนเลย มื้อนี้ได้เฮ็ด โอ้ยได้ขายนะหมู่ได้ได้ขายให้ตั้งสองขีดเพราะว่าเฮ็ดละโงกเขาขาย เป็นโลสองโลเขาได้สองขีดพี่น้องเลย สองขีดได้เงินสามสิบบาท บ่ได้หาเงินหาเฮ็ดบ่เป็นไปไสมาไสก็ บ่หมาน เพื่อสิได้กินก็ยังยากล่ะ หมู่เราไปไต่เอาเฮาเราไปบ่ได้ได้ย้านผู้หญิงเนาะ บ่คือก็จับผู้ชายเด้ คืออ้ายเราเป็นผู้ชายแล้วก็ไป ไต่กลางคืนแล้วก็บ่ย้านเฮาเลยย้านเนาะย้านคนแน่ย้านผีแน่ มื้อนี้สิพาทุกคนไปเอางัว ทั้งเว้าทั้งย่าง มันก็สิสั่นแหน่จักหน่อย งัวจะอยู่ทางไหน บรรยากาศบ่อนปล่อยงัวของหน้าหน้าเหือก็จะเอา ที่จริงอะก็จะเอาหัวก็จะมุนนะมาเก็บ น้ำมักจับขึ้นนะมาแปลงหัวให้เพิ่น บ่ได้บ่ได้เลี้ยงปกติได้สิเลี้ยงทุกคนปีกายแถวนี้ เลี้ยงงัวเฝ้างัวอยู่แถวนี้แหละปีกายนี่ แต่ปีนี้ออกไอเดียใหม่เนาะ เฮ็ดหัวให้เพิ่น เฮ็ดหัวหน้าให้เพิ่น ก็เลยได้ปล่อยงัว แต่บ่ได้มานั่งเฝ้ามันคันสักกะสิทั้งอุ้มลูกอุ้มเจียมาเลี้ยงงัวอยู่นี่แหละแต่ละมื้อ พาทุกคนลัดไป เพราะงัวมันสิอยู่ข้างมาพุ่น อย่างนี้แต่เสียงคอบอกกระลงกระลง ลัดซื้อ พวกแม่ก็ยามัน มักง่ายโอ้เบิ่งเห็ดไข่กันนะ แต่ละมือเขาหาก็แต่คือว่าท่านได้แจ้งเนาะ เพิ่นมาน ได้เห็ดไข่ขายจะเป็นได้เงินแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าเห็ดไข่ผู้ใดก็มัก มาส่งหมดเท่านี้ก็พอแล้วก็ว่าสิลัดซื้อไปบ่ลัดแล้ว บรรยากาศชนบททุ่งไร่ทุ่งนา อยู่บ้านอยู่เมือง หาเวลาสิเข้ากรุงเทพได้ยากแล้วพี่เดาเว้ย ยากน้ำงัวน้ำคน อันนี้คือบ่เกิด ปีกายมาเถื่อมาในทือสี่หาดอกได้เฮ็ดไข่ ยามช่วงเกี่ยวข้าวนะ ป่ายุงก็หลาย พาทุกคนลัดป่าได้ไหม ลัดป่าลัดดง ไปหางัว มันยังเว้นในงัวมันออกไปปกติมันสิไปนอนถ่ายอยู่หน้าประตูล่ะ เฮ็ดพอทำไรก่อน แดงสิกินแกงเฮ็ดพออีกแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่แต่เสียงเขากำลังกำลังกำลัง สองมือเฮ็ดพอก่อนแต่มันมี ถ้าเฮ็ดเกิดก็เป็นบ้าแต่เฮ็ด บ่ได้ร้ายก็ยาแต่มันหาอยากหาใจมัก เดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งนำกันบ่เขาจะเคลียร์หาเห็ดเพาะ เคลียร์คักเคลียร์แน่จะเอาเสียมขุด บ่เลี้ยงงัวเด้อนี่ ปีไก่มาเลี้ยงเท่านี้แหละนั่งเฝ้างัวเท่านี้แหละ ปีนี้ก็เลยออกไอเดียใหม่ ขี้ขานเนาะ ยอมเฮ็ดหัวให้หน้าเขาเจ้า เพื่อที่บ่ต้องมานั่งเฝ้างัวให้มีเวลาไปทางอื่น ตื่นเช้ามาก็ให้มาป้าไว้กินยาเหียนๆแถวนี้แหละ หญ้าก็อึด อ่ะมันอยู่ใส่งัวเนี่ย ฮึฮึ ไปเมื่อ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  ฮึฮึ ฮึ สองมือให้ท้อก่อน เสียงงัวมันอยู่ก้นห้องนะ ฮึฮึ ไปเมื่อเมื่อเมื่อ ไม่ใช่ทุกคนเบิ่งบนก็จะเคลียร์หาเห็ด นี่ดอกหนึ่งทุกคน หาเห็ดพอนี่ โอ้ยต้องจ้องคักจ้องแน่หาบ่เป็นก็บ่ได้ ก็จะหาเป็นนะแน่บิวเพิ่นก็จะก็เห็นเห็ด ดอกที่สอง นั่น แตกขึ้นมาใหม่สิเนาะ เออทุกคนเลย เนี่ย โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปเฮ็ดก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย